คุณรู้จักคำว่า ดี เอ็น เอ แล้วถูกปะ โมเลกุลโพลีนิวคลีโอไทด์สายคู่นะยาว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 มีเบสจำนวนมากเลยนะครับ คุณรู้จักคำว่าโครโมโซมแล้วใช่ไหมครับโครโมโซมในยูคาริโอตก็คือ ดี เอ็น เอ ที่มา organize กับโปรตีนฮิสโตนให้อยู่ในโครงสร้างที่มันสามารถขดตัว นะอยู่ในเซลล์ได้นะครับเป็นโครโมโซม คราวนี้คำว่ายีนคืออะไรครับยีนก็คือท่อนท่อนหนึ่งของ ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ ยาวๆเนี่ยท่อนหนึ่งเนี่ยเป็นยีน สมบัติของท่อนนี้จะต้องโค้ดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทำไมผมถึงบอกโค้ดอะไรสักอย่าง มันจะเริ่มก่อนมันต้องโค้ด อาร์ เอ็น เอ นะครับ ยีนนั้นเนี่ย อาจจะจบที่ อาร์ เอ็น เอ ก็ได้เช่น ยีนที่สร้าง ribosomal อาร์ เอ็น เอ นะครับ อาร์ เอ็น เอ ที่อยู่ในไรโบโซม นะครับก็คือก็คือโอเคแล้วถือว่าเป็นยีนขอให้มันสร้างอะไรสักอย่างนะก็คือ อาร์ เอ็น เอ นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับยีนบางยีนนะครับก็จะสร้างต่อใช่ไหมครับจาก อาร์ เอ็น เอ ก็ถูก translate เป็นโปรตีนนะครับงั้นคุณอาจจะบอกว่า ยีนก็คือ ดี เอ็น เอ ท่อนที่สร้างโปรตีนก็ได้นะครับ นั่นแหละอย่างที่บอกว่ามันไม่จำเป็นต้องสร้างโปรตีนนะครับมันอาจจะจบที่ อาร์ เอ็น เอ ก็ได้นะครับผมก็งั้นไม่ใช่ผมนิยามของยีนก็คือท่อนของ ดี เอ็น เอ ที่ มีการสร้าง นะครับ product สักอย่างหนึ่งนะครับอาจจะเป็น อาร์ เอ็น เอ โมเลกุลหรือว่า เป็นต่อเนื่องไปเป็นโพลีเพปไทด์นะครับ จำนวนยีนในสิ่งมีชีวิตนะครับมีความแปรผันนะครับนะอย่างคนก็มี สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน ยีนนะครับนั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเรายังศึกษาไม่หมดนะครับเรายังศึกษาศึกษาไม่รู้หน้าที่ทั้งหมดไม่รู้ว่ามันแสดงออกตอนไหนบ้างนะครับแต่เรารู้ว่ามันมีรหัสที่น่าจะสร้างโปรตีนบางอย่างนะครับอยู่ในช่วงนี้ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน ยีนนะครับ อ่า โอเคคราวนี้ผมอยากให้เรานึกภาพนิดนึงนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรอ่ะถ้าเราแสดงว่ายีนนั่นคือหน่วยหน่วยในการทำงานใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นตัวที่กำหนดการสร้างบางอย่างแล้วพอสร้างปุ๊บมันก็ไปทำงานตึ๊ดๆๆนั่นหมายความว่าถ้าเราศึกษายีนนะครับ ก็เท่ากับว่าเราสามารถเข้าใจการทำงานของ ของ ดี เอ็น เอ ที่ส่งผลต่อเซลล์ได้ถูกไหมครับอ่านั่นนั่นคือ นั่นคือเสน่ห์ของวิชานี้นะครับเสน่ห์ของพันธุศาสตร์ก็คือว่า ตอนนี้เรารู้ยีนแล้วเรารู้รหัสแล้วคราวนี้เราจะเล่นต่อว่ามันทำหน้าที่อะไรมีความสำคัญยังไงนะครับส่งผลต่อ การเจริญการเกิดลักษณะการเกิดโรคยังไงนะครับนี่คือนี่คือพันธุศาสตร์ที่เรียนกันตอนนี้นะครับ ก็วุ่นวายอยู่กับหน้าที่ของยีนนั่นเองนะครับยีนทำงานยังไงนะ ในแบคทีเรียนะครับโครโมโซมเนี่ยอย่างที่เราคุยกันแล้วเป็น circular ดี เอ็น เอ เนาะเออส่วนใหญ่เลยจะเป็น coding gene หมายความว่าไอ้วงกลมที่คุณเห็นเป็นโครโมโซมเนี่ยมันคือยีนมาต่อกันยีนหนึ่งต่อด้วยยีนสองต่อด้วยยีนสามต่อด้วยยีนสี่นะครับนะส่วนใหญ่จึงเป็นยีนแต่ในยูคาริโอตนะนึกภาพโครโมโซมนะปาท่องโก๋หรือปาท่องโก๋ฉีกที่เป็น linear ปลายสองข้างเนี่ยถ้าคุณคลี่มันออกมานะครับ ส่วนน้อยเท่านั้นเองที่เป็นยีนนะในโครโมโซมแท่งนั้นนะที่คุณฉีกอะนะครับที่เหลือเนี่ยมันจะเป็น non coding gene นะครับก็คือ ดี เอ็น เอ ที่ไม่ได้สร้างอะไรเลยนะครับนะถ้าคุณดูรูปนี้นะครับอ่า ดี เอ็น เอ เส้นสีฟ้าใช่ไหมอ่ายีนจะเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับแล้วก็ non coding ดี เอ็น เอ เป็นสีออกฟ้าแก่ๆนะครับเนี่ยครับถ้าในโครโมโซมของยูคาริโอตเนาะนะครับอ่ะคราวนี้ดูรูปนี้ยีนที่สร้างโพลีเปปไทด์ก็คือยีนหนึ่งนะครับสร้าง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ แล้วก็สร้างโพลีเปปไทด์เวลาเขาวาดโปรตีนก็จะวาดประมาณนี้นะหนึ่งวงกลมหนึ่งอันก็คือกรดอะมิโนนะครับนะมาต่อกันเป็นโพลีเปปไทด์อ่ะคราวนี้ยีนสองกับยีนสามนะครับเห็นไหมมันไม่ได้สร้างโปรตีนนะครับมันจบที่ อาร์ เอ็น เอ นะครับอ่ะคราวนี้มาดูโครงสร้างของยีนนะครับโครงสร้างของยีนนะยีนของยูคาริโอตนะครับอ่ะคุณดูนะครับมันจะมีสองคำก่อน เอ็กซอนกับอินทรอนนะครับอินทรอนสีฟ้าเนาะอินทรอนคือส่วนที่จะถูกตัดออกครับถูกตัดทิ้งนะครับในขั้นของ อาร์ เอ็น เอ processing มันจะไม่มีรหัสที่สร้างโปรตีนนะครับถ้าไม่ตัดเนาะการสร้างโปรตีนจะผิดปกติทันทีเพราะจะไปเอา ดี เอ็น เอ ที่ไม่ใช่รหัสเนี่ยมาเป็นรหัสมันก็จะได้กรดอะมิโนที่ผิดปกติมานะครับนั้นอินทรอนคือส่วนที่ถูกตัดเอ็กซอนคือส่วนที่มีส่วนที่ไม่ถูกตัดนะครับนะคราวนี้สีสีส้มเนี่ยนะครับคือ coding sequence ก็คือส่วนสีที่มันจะส่วนที่จะ translate เป็นโปรตีนนะครับอย่างที่พวกเรารู้กันว่าตัวโคดอนแรกเนี่ยน่าจะเป็น เอ ที จี นะครับนั้นถ้าถามว่า เอ ที จี ที่สร้างเมทไทโอนีนเนี่ยอยู่ที่ไหนในรูปนี้นะครับอยู่ตรงนี้ครับนะ A อยู่ที่เส้นนี้เลย เอ ที จี นะครับส่วนด้านหน้าเนี่ยครับเรียกว่า five prime ยู ที อาร์ ก็คือ untranslate untranslate region นะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของ exon เพราะมันมีการโค้ดนะครับเป็น อาร์ เอ็น เอ แล้วไม่ถูกตัดออกนะครับแต่ว่ามันไม่มีรหัสสร้างโปรตีนนะครับ มันเริ่มที่ตรงนี้นะครับ เอ ที จี coding sequence คือส่วนที่ translate เป็นโปรตีนเนาะ อ่ะเช่นเดียวกันนะครับ exon สุดท้ายนะครับก็จะมี stop codon ถูกไหมครับก็จะเป็นตัวจบของ coding sequence นะครับหลังจากนั้น สาม prime ยู ที อาร์ ก็คือส่วนที่ untranslate นะครับ นี่คือโครงสร้างของยีนนะครับนะเราจะนับจริงๆเรานับตั้งแต่ตัวแรกที่มันมีการ transcribe นะครับเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ โอเคครับ อ่ะคราวนี้ อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ผม อยากให้คุณเข้าไปดูนะครับเชื่อผมว่าเข้าไปดูว่าคุณจะเข้าใจเรื่องของโครงสร้างยีนมากขึ้นนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับโครงสร้างยีนของแมลงหวี่นะครับ Drosophila melanogaster มันไม่ใช่แมลงไก่กานะครับตัวนี้มันเป็นโมเดลในการศึกษาพันธุศาสตร์นะครับ นะ โทมัสฮันต์มอร์แกนนะครับบิดาพันธุศาสตร์ยุคใหม่นะครับใช้แมลงหวี่เป็นโมเดลในการศึกษา มีจีโนมแล้วนะครับ บอกเลยว่าความก้าวหน้าในการศึกษาโรคต่างๆในคนเนี่ยนะครับก็ส่วนหนึ่งก็มาจาก ใช้แมลงหวี่เป็นโมเดลนะครับตอนเริ่มต้นศึกษานะครับ ยีนชื่อว่ายีน white นะครับโค้ดตาสีขาว นะไม่รู้คุณสังเกตไหมในธรรมชาติแมลงหวี่ตาสีอะไร นะครับส่วนใหญ่มันก็จะเป็นออกสีแดงเข้มแดงน้ำตาลนะครับนั่นคือ wild type แต่ว่าจะมี mutant นะครับที่มอร์แกนเจอในห้องแลบเนี่ยคือตาสีขาวแล้วเขาไปเจอทีหลังว่าอยู่บนโครโมโซม X นะครับเลยลิงก์ได้ว่ายีนอยู่บนโครโมโซมนะครับแล้วได้ Nobel Prize ไป นะครับ เนี่ย ถ้าคุณเข้าไปที่จีโนมนะครับเช่นคุณคลิกไปที่ลิงก์นี้เนาะเดี๋ยวกลับบ้านไปกดลิงก์ดูนะครับ อยู่ที่บ้านอยู่แล้วใช่ไหม มันจะพาไปที่ยีนไว้เลยนะครับยีนไว้อยู่บนโครโมโซม X อ่าตำแหน่งที่นะครับเบสตัวที่เท่าไหร่สองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่ง จุดๆก็คือยาวไปเรื่อยๆจนถึงสองล้านแปดแสนสี่หมื่นสองร้อยนะครับ ยาวตั้งเท่าไหร่ครับ เก้าหมื่น กว่าเบส นะ เก้าหมื่น กว่าเบส นะครับ อ๋อไม่ใช่ อันนั้นนั้นเป็น region ที่โชว์ตรงนี้นี่ครับเบสตรงนี้ต่างหากสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าร้อยเก้าสิบเก้าถึงสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบหกนะครับ นะ ซึ่งคุณสามารถซูมเข้าไปดูเห็นไหมครับยีนมันเหมือนที่เราเรียนเลยนะครับประกอบด้วย exon exon หนึ่ง exon สอง exon สามยีนนี้มีกี่ exon เอ้ยมีกี่อินทอนครับตอบผมหน่อย
สี่
สี่ สี่เหรอ
อินทรอนหรือเปล่า
สี่ครับ อินทรอนคือที่มันเป็นหยักขึ้นมามีกี่อัน มันมีอะไรบังไหมเนี่ย โทษที
มีห้าอัน หกอัน
อันอ่ะมีเอ็กซอนหกจะต้องมีอินทรอนห้าครับผม อินทรอนมันจะน้อยกว่าเอ็กซอนอยู่ นะครับ อินทรอนก็จะอยู่ระหว่างเอ็กซอนนี่เอ็กซอนยาวถึงนี่นะนั้นมีหกเอ็กซอน แล้วก็มีห้าอินทรอนนะครับ เอ ที จี อยู่ตรงไหน start codon อยู่ตรงไหนครับ อยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวา start codon
ด้านซ้ายครับ
ด้านซ้ายถูกไหมครับ ก็คือตำแหน่งแรกเลยถัดมาจาก five prime ยู ที อาร์ นะครับ ยู ที อาร์ ก็คือไม่ได้ translate ก็แสดงว่ามันยังไม่มีรหัสเริ่มการสร้างโปรตีนเนาะจนมาถึงตรงเนี้ยพอเข้า ตัวแรกเลยก็จะเป็น เอ ที จี นะครับ นะ ยีนเนี่ยมันห้า prime เป็นสาม prime นะครับนะโอเค ก็ก็ประมาณนี้นะครับ โครงสร้างยีนนะครับ ลองเข้าไปดู ถ้าคุณอยากรู้ว่ามีลำดับเบสอะไรนะครับ เอ ที จี แล้วตามด้วยอะไร คุณสามารถคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ขอดู sequence ได้นะครับ นะสิ่งนี้นะครับ Database ประเภทนี้ เป็นงานพันธุศาสตร์ในยุคปัจจุบันเราทำกับ Database เพราะเรารู้จีโนมแล้วนะครับ อ่ะมันจะมีอีกสองตัวใช่ไหมที่สำคัญในการศึกษาทางการแพทย์แน่นอนเลยก็คือจีโนมมนุษย์ใช่ไหมครับ ถ้าคุณสงสัยว่ามีโรคพันธุกรรมอะไรมี mutant แบบไหนคุณสามารถไปดูตำแหน่งยีนนั้นได้นะครับโดยเข้าไปใน database จีโนมมนุษย์ อ่าอีกตัวหนึ่งที่อาจจะได้ใช้ก็คือ จีโนมของหนูทดลอง ใช่ไหมครับหนูทดลองเนี่ยมันก็มีจีโนมอยู่อันนั้นก็จะเป็นโมเดลที่ใกล้เคียงกับคนมากกว่าแมลงหวี่เนาะ นะครับดังนั้นการศึกษา cancer การศึกษา โรคบางอย่างเนี่ยก็ศึกษาใช้หนูใช่ไหมครับอยากรู้จีโนมหนูพันธุกรรมยีนอะไรก็มีมีข้อมูลจีโนมแบบนี้เหมือนกันเนาะเป็น database นะครับ นะครับนะงั้นผมผมอยากตอนนี้ slow down ลงนิดนึงนะครับอยากให้เรานึกภาพอย่างนี้ว่า อ่าเดี๋ยวถ้าฉันศึกษาพันธุศาสตร์ต่อในเลเวลสูงขึ้นเนี่ย ฉันจะทำงานในระดับ Database ละนะตอนนี้มันมีคน sequence ข้อมูลจีโนมสิ่งมีชีวิตมาให้ฉันไว้แล้วเยอะแยะนะครับงั้นก็ เราก็จะคนก็ต้องใช้คอมแล้วล่ะทีนี้เข้าไปดูข้อมูลไปดูยีนนะครับถ้าของคนนะ แต่ละยีนเนี่ยมันจะมี Data เยอะมากเลยครับแต่ละ paper ใครศึกษา mutant อะไรเอาไว้บ้างนะครับมีความผิดปกติของกรดอะมิโนตำแหน่งอะไรเนี่ยมีหมดเลยนะครับ นะนี่ก็คือจีโนมแต่ว่าถามว่าถ้าคุณไม่เข้าใจรูปนี้นะครับก็จบเลยนะ ถ้ารูปนี้คุณไม่เข้าใจอ่ะใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานโครงสร้างของยีนนะครับ โอเค